อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย มีเนื้อที่ครอบคลุมบางส่วนของอำเภอบุญทริก นาจลวย และน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มีอาณาเขตติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และกัมพูชา พื้นที่ป่าอยู่ในส่วนหนึ่งของเทือกเขาพนมดงรัก พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ และเนินสูง ซึ่งลาดไปทางทิศใต้ ประกอบด้วยภูเขาเล็กๆ สลับซับซ้อนมากมาย มีความสูงเฉลี่ยประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล สภาพป่าโดยทั่วไปเป็นป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ และป่าเต็งรัง โดยยังมีสภาพธรรมชาติที่งดงาม มีสภาพป่าสมบูรณ์ ในพื้นที่พบต้นจอง หรือต้นสำรองจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของชื่ออุทยาน ส่วนนายอยมาจากคำว่าน้ำย้อย ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่น้ำไหลย้อยลงมาตามเพิงผาที่อยู่ใกล้น้ำตกและมีลำน้ำสายน้ำสำคัญต่างๆ เช่น ลำโดมน้อย ลำโดมใหญ่ และห้วยหลวง โดยไฮไลท์ของที่นี่ คือความสวยงามของน้ำตกห้วยหลวง เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ เกิดจากลำธารห้วยหลวง ไหลตกจากหน้าผาที่มีความสูงประมาณ สี่สิบห้า เมตร เบื้องล่างมีลักษณะเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ พื้นน้ำเป็นสีเขียวมรกต และมีหาดทรายขาวสะอาด เหมาะสำหรับลงเล่นน้ำ และยังมีปลาจาดหางเหลืองที่แหวกว่ายเป็นฝูง โดยนักท่องเที่ยวยังสามารถแช่เท้าทำสปาปลาได้อีกด้วย ถัดลงมาด้านล่างของน้ำตกห้วยหลวงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ยังมีน้ำตกขนาดเล็กๆ ที่มีชื่อว่าน้ำตกปะโอนละออ ซึ่งหมายถึงน้ำตกน้องสาวรองจากพี่ เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่ง มีแอ่งน้ำที่เหมาะสำหรับลงเล่นน้ำและนอนแช่น้ำนวดตัวเพื่อความผ่อนคลาย นอกจากนี้หากย้อนขึ้นไปด้านบนของน้ำตกห้วยหลวง ยังมีแก่งกะเลา ซึ่งเป็นแก่งหินขนาดใหญ่ มีธารน้ำไหลแผ่กว้างไปตามลานหิน บรรยากาศร่มรื่นไปด้วยพันไม้นานาชนิด และหมู่ผีเสื้อที่บินว่อนทั่วบริเวณ เหมาะแก่การศึกษาธรรมชาติและลงเล่นน้ำ ทั้งนี้ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติแก่งกะเลา น้ำตกห้วยหลวง ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ไว้สำหรับเดินป่าศึกษาธรรมชาติอีกด้วย ปิดท้ายที่น้ำตกสาราลีพิรม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย โดยอยู่ถัดจากแก่งกะเลาไปทางทิศตะวันออกประมาณ สามสิบ เมตร ซึ่งเป็นน้ำตกขนาดเล็กตั้งชื่อตามของหม่อมหลวงสาราลีกิตยากร ที่ได้เคยเดินทางมาชมทัศนียภาพของน้ำตกแห่งนี้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้ตั้งชื่อนี้ไว้ สำหรับการเดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย สามารถใช้เส้นทางจากตัวเมืองอุบลราชธานี ผ่านอำเภอวารินชำราบ เดชอุดม น้ำยืน และสิ้นสุดที่อำเภอนาจลวย ระยะทางรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ความสวยงามของที่นี่ยังชวนให้นักท่องเที่ยวเดินทางกลับมาชมอีกครั้ง มหัศจรรย์ยนต์เมืองสี่แสง เที่ยวอุบล มีความสุข สนุก และปลอดภัย